วันนี้พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะทำการเกษตร แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีหนี้สิน มีรายได้ไม่ค่อยจะเพียงพอกับรายจ่าย ในครอบครัว อีกทั้งรัฐบาลก็ยังต้องสนับสนุนและเติมเงินและซับซิไดซ์อย่างเช่นการปลูกข้าวเนี่ยปีหนึ่งก็เกือบแสนล้าน ผมและกองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็มองเห็นว่า สมาชิกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยไม่ควรที่จะต้องเป็นหนี้หรอก แต่ว่าการที่จะไม่เป็นหนี้แล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องมีอาชีพเสริมขึ้นมา ถ้าเรามีอาชีพเสริมที่ง่ายกับชีวิตเกษตรกรเนี่ยอาชีพเสริมที่ดูแล้วไม่เป็นภาระมากที่สุด แล้วก็ตอบผลตอบแทนดีที่สุด นั่นคือการเลี้ยงโค เริ่มต้นด้วยการเลี้ยงโคสักสองตัว ซึ่งผมก็ได้ทดลองในเรื่องของการเลี้ยงโคนี่ที่จังหวัดสุโขทัย โดยขอร้องให้ภาคเอกชนสนับสนุนต้นทุนในครอบครัวละสองตัวนะครับสองตัวเลี้ยงสองร้อยครอบครัวแรก เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างในสี่ปี หลังจากนั้นมาก็จะมีลูกเพิ่มขึ้นมา รวมทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหมดเลยเนี่ยสองตัวกลายเป็นสิบตัว ถ้าเราคำนวณดูแล้วต้นทุนตัวละ สองหมื่นห้าพัน ภายในสี่ปีก็จะเป็นสิบตัวก็เป็น สองแสนห้าพัน นี่คือโครงการตัวอย่างที่สุโขทัยเป็นโครงการของส่วนของเอกชนทำเป็นตัวแบบตัวอย่างให้นะฮะและต่อมาก็กองทุนหมู่บ้านก็ได้นำร่อง หนึ่งพัน ครอบครัวเลี้ยงหนึ่งปีได้ลูกโคเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งพัน ครอบครัวครอบครัวละสองตัวได้ลูกออกมา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าตัว ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าชื่นชื่นใจมาก แต่ก็ปัญหาสิ่งหนึ่งที่มีการพูดคุยกันว่าวัวถูก เหตุที่เป็นเช่นนี้เราดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดจากการที่มีเนื้อเถื่อนเข้ามาในประเทศ มีหมูเถื่อนเข้ามาในประเทศ ผมเชื่อมั่นว่าในรัฐบาลจะจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด ถ้าไม่มีการเข้ามาโดยเป็นของเถื่อนเข้ามาวัวในประเทศจะขึ้นราคา ในส่วนนี้ผมมั่นใจครับว่าคนไทยจะหายจน ถ้าหากว่าทำปศุสัตว์ควบคู่ไปกับเกษตรที่มีอยู่ในขณะนี้ เพราะมีพื้นที่หลายพื้นที่ในช่วงฤดูแล้ง มั่นใจครับว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการที่ผ่านกองทุนหมู่บ้านนั้น จะทำให้พี่น้องหายจนและคนไทยมีศักดิ์ศรีครับ
โคเลี้ยงง่าย เลี้ยงได้หายจน